มาแล้วค่ะกับชุดแต่งของแบรนด์ MASATO เซตนี้จัดไปเลยจุกๆ ยี่สิบหก ชิ้นค่ะ หล่อลงตัวสุดๆสำหรับคันนี้ติดตั้งรุ่น mu X หนึ่งจุดเก้า Elegant จะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวพามาชมกันเต็มๆเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้พี่โอกาสพิเศษนะคะนำรถ mu X หนึ่งจุดเก้า Elegant ใส่เซตเต็มของแบรนด์ MASATO กันค่ะ เซตนี้ต้องบอกเลยนะพี่ว่าเขามาจัดเต็มจริงๆ ยี่สิบหก ชิ้นเลย เดี๋ยวบีมพามาดูนะพี่ว่ามีแต่งอะไรบ้าง แล้วต้องบอกเลยว่าเซตนี้หล่อลงตัวสุดๆจัดไฮไลท์เซตสำคัญให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
มาค่ะ
พี่สำหรับเซตนี้แน่นอนว่าสเกิร์ตทุกแบรนด์นะพี่จะมีโลโก้ในส่วนของฝากระโปรงเข้ามาแล้วนะสำหรับตัว MASATO เซตนี้จะเขียนว่า MASATO สปอร์ตค่ะพี่เราต้องบอกเลยว่าเราต้องบอกเลยค่ะ ปกติแล้วของ MASATO เนี่ยเขาจะมีเขียนแค่ MASATO อย่างเดียวเนาะแต่ว่าเซตนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นสปอร์ตที่สวยพี่จัดไปเลยคำว่า mu X Sport แต่ยังคงโลโก้เดิมนะคะ ที่มีไฮไลท์เป็นสีแดงที่ตัว S เหมือนเดิมเลยพี่สำหรับเซตนี้เขาจัดลงตัวได้แบบสวยจริงๆ ถัดมาในส่วนของตัวครอบกระจังหน้า ครอบกระจังหน้าของ MASATO เนี่ยพี่เขาจะไม่เหมือนแบรนด์คาโต้นะ คาโต้เนี่ยเซตที่บีมเคยรีวิวของตัว Rs ใช่ไหมเขาจะเป็นครอบกระจังหน้าไปทั้งชิ้นแบบนี้เลย คุมโทนเป็นสีดำแต่รุ่นนี้ด้วยความที่เป็นตัวรุ่น Elegant นะพี่เนาะเขาทำเขี้ยวคู่หน้าแบบนี้แล้วที่สำคัญพี่ที่ชอบนะ จะมีคำว่า mu X ตรงนี้ แล้วทำเป็นขีบในส่วนของตัวสีเขียว lime green เหมือนเดิมนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นตัวครอบนะพี่ ยิงยาวมาถึงด้านตัวชิ้นนี้อ่ะพี่ดูกันชัดๆนะสำหรับตรงนี้การครอบดีไซน์ไป มันทำให้คุมโทนกับด้านหน้าของกระจังหน้าได้แบบลงตัวจริงๆ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วตัว Elegant นะพี่ตัวเขี้ยวคู่หน้าตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่ถ้าของเซตสเกิร์ต MASATO เนี่ยเขาก็จัดครอบตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำให้คุมโทนกับกระจังหน้าด้านหน้าตัวรถนะ แล้วยังไม่พอที่บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สำคัญสำหรับตัวแบรนด์ MASATO ของตัวชุดแต่งเนี่ยด้านหน้าเนี่ยบีมบอกก่อนนะว่าเขาจะทำดีไซน์เป็นไซส์ใหญ่ ครอบเนี่ยมาถึงกันชนด้านหน้าเลยนะพี่ พี่ดูนะเหลือเว้าเนี่ยแค่ช่วง layer ตรงนี้ แล้วก็ช่วงแก้มด้านข้างนิดหน่อย ประมาณสัก สี่ห้า นิ้วได้ค่ะ ไม่ได้เหลือเยอะนะคะ แต่ในส่วนของชิ้นงานสีเนี่ยบอกเลยว่าสีของ MASATO สีเนี่ยเหมือนตัวรถมากที่สุดเท่าที่บีมรีวิวในส่วนของตัวเซ็ตสเกิร์ตของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ สี MASATO เนียนกับตัวรถไปเลย แล้วก็การครอบชิ้นงานมียางรองกันกระแทกให้ทั้งหมด ในส่วนของไฟด้านข้างนะพี่ของตัวรุ่น Elegant เนี่ยเขาเป็นคุมโทนเป็นสีดำอยู่แล้ว แต่มีไฟในส่วนของ Daylight เป็น แอล อี ดี กรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยเขาก็จะเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะพี่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้ทำเป็นไซส์เล็ก คือเขาทำเป็นดีไซน์แนวตรง แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่มาเลยนะคะ สวยงามชัดเจนด้านหน้าเนี่ยดูดุๆมากนะของมาซาโตะนะพี่นะ ตัดดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยเป็นสีดำเงาด้านนี้ ด้านข้างในส่วนของตัวไฟตัดหมอกไป มีตัดในส่วนของคลิปด้านหน้าเป็นสีแดงเล็กน้อยนะคะ เป็นแนวตรง แล้วก็ทำดีไซน์เนี่ยตรง bumper ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเทา ในส่วนของสีเทาตรงนี้บีมแอบสอบถามกับทางเซลล์มาแล้วนะคะ พี่มีเขียนคำว่ามาซาโตะเนี่ยสามารถนำออกได้ไหม ตรงนี้เขาแจ้งเลยพี่ว่าสามารถนำออกได้ ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าไม่ชอบ หรือว่าดูว่ามันเยอะไปไหมสำหรับด้านหน้า มีในส่วนของโลโก้ฝากระโปรงแล้ว แล้วก็จะมีที่ตัวชุดแต่งด้วยตรงด้านเนี้ย คือรู้สึกไม่ชอบแบบนี้ก็สามารถแจ้งกับเขาได้เลย หรือจะทำเป็นดีไซน์สีดำเงาดุๆไปเลยก็ได้ แต่ถ้าพี่มองจริงๆอ่ะพี่ถ้าเราทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเนี่ยอาจจะดูแบบมืดไปเลยนะ แต่สำหรับพี่ๆที่ชอบเป็นสีดำเงาอยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็ลงตัวเหมือนกัน ตัดดีไซน์ของมาซาโตะออก หรือจะมีดีไซน์ของมาซาโตะด้านหน้าเนี่ยก็ดูหล่อลงตัวนะคะ อยากให้เห็นด้านหน้ากันชัดๆนะพี่ ด้านหน้าของมาซาโตะเนี่ยทำชิ้นงานสเกิร์ตเป็นไซส์ใหญ่ แต่มันไม่ได้ดูเยอะชิ้น มันดูเข้ากันแล้วก็ทำให้ตัวรถด้านหน้าเนี่ยของรถเราดูดุมากจริงๆค่ะ ชิ้นนี้พี่ให้เห็นกันชัดๆนะ ไม่ใช่สีดำเงานะ เป็นสีตัว Kevlar ทั้งหมดเลย และชิ้นงานมาซาโตะ การทำดีไซน์ Kevlar เขาสวย ตัดดีไซน์ตรงด้านนี้พี่ เป็นเว้า แล้วก็ทำเป็นช่องมาแบบนี้ layer ด้านหน้าตรงนี้คือพอใส่ไปที่แก้มด้านข้างของตัวรถนะคะ มันดูสวยจริงนะ ตัดรับกับตัวชุดสีรถ แล้วก็ตัดด้านหน้าเนี่ยให้เข้ากับฝากระโปรงด้านหน้าดูมี curve เพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเป็นเซตเพิ่มเติมที่เขาแถมให้ของเซตมาซาโตะสปอร์ตเซตนี้เลยค่ะ มาที่คิ้วล้อของตัวรถกันค่ะสำหรับคิ้วล้อเนี่ยเขาทำดีไซน์เป็นไซส์ใหญ่นะพี่อยู่ประมาณ สี่ นิ้วได้เลย แต่ยังคงเป็นความ curve เหมือนเดิมในส่วนของตัวคิ้วล้อไม่ได้ทำดีไซน์เป็นดีไซน์ตรงนะพี่มี curve slope ด้านนี้แล้วก็ตัดตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ชิ้นงานต่อจากชุดแต่งด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ มียางรองกันกระแทกให้เหมือนเดิม แล้วก็ทำดีไซน์เป็นสีดำเงา ชิ้นงาน สี่ นิ้วตรงนี้แทบไม่มีผลเลยพี่ เพราะว่าเซ็ตเขาอะไม่ได้เป็นเซ็ตสเกิร์ตที่เป็นหน้าเล็ก แล้วทำคิ้วล้อใหญ่ เขาเป็นเซ็ตสเกิร์ตที่ทำหน้าใหญ่แล้วก็คิ้วล้อใหญ่ตามดีไซน์ของเขานะคะ บอกเลยว่าตัดดีไซน์เนี่ย ถ้าคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อแม็กเป็นโทนแบบดุๆนิดนึงนะพี่นะ ตรงนี้มันจะคุมโทนเข้าไปกับตัวคิ้วล้อของตัวรถเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคิ้วด้านข้างของตัวรถมาซาโตะนะคะ ถัดมาที่ตัวครอบกระจกกัน ครอบกระจกเป็นไฮไลท์กันอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ทำสีดำเหมือนแบรนด์อื่นนะ เขาทำเป็นในส่วนของ Kevlar แล้ว Kevlar มาซาโตะต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆ พี่ดูกันชัดๆเลยนะ ตัวครอบตรงเนี้ยเขาไม่ได้ทำดีไซน์ครอบไปอย่างเดียวนะ แต่ดีไซน์เขาเขาครอบมาถึงตรงด้านหน้าของตัวกระจกเลย ไม่ได้ครอบแค่ชิ้นบนแล้วก็ตัดดีไซน์ไป แต่มีในส่วนของ curve ด้านล่างเนี่ยมาถึงกระจกตรงที่เรามองนะคะ บอกเลยว่าการดีไซน์ของเขาสวยและทำคุมโทน ของแบรนด์อื่นเนี่ยส่วนมากจะทำเป็นสีดำเงาเนาะแต่ถ้ามาซาโตะพี่เป็น Kevlar ถูกใจสายที่ชอบ Kevlar แน่นอน และยังไม่หมดแค่นี้ ในส่วนของ Kevlar จะมีชิ้นไหนอีกเดี๋ยวรอติดตามกันเลยค่ะ มาที่กาบประตูกันพี่สำหรับกาบประตูของมาซาโตะเนี่ยตอนนี้บีมชอบนะ ของปี Minor สองพันยี่สิบห้า เนี่ยบอกเลยว่ามาซาโตะปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ทำเหมือนเดิมที่เป็นชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ รุ่นนี้มีความสปอร์ตมากขึ้นแน่นอน ชิ้นงานเป็นสีดำเงาพี่ แล้วที่สำคัญไม่ใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามาซาโตะทำชิ้นงานคือใหญ่เถอะทะไปหมด แต่ชิ้นงานนี้เล็กแต่ว่าสปอร์ต ตัดดีไซน์นะพี่ด้านในตรงเนี้ยทำเป็นในส่วนของตัวสีแดง แล้วก็เป็นสติกเกอร์นะคะ ถามเซลล์มาแล้วว่าสติกเกอร์ตรงนี้ถ้าหลังอัดฉีดเนี่ยหลุดไหม เขาบอกว่าไม่หลุดแน่นอน ถ้ากรณีที่หลุดเนี่ยเขาเคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่นะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีดีไซน์เป็นมาซาโตะแบบนี้ นะคะ ไม่ได้ดูแบบหลอกตาหรืออะไรเพิ่มเติม แล้วก็เขาตัดดีไซน์มาได้สวยนะคะสำหรับกาบประตู ตอนนี้ถ้ามองรีวิวที่บีมรีวิวทั้งหมดนะ บีมชอบของมาซาโตะสุด ในส่วนของตัวกาบประตูด้านนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่สนใจจะติดตั้งชุดแต่ง แต่ไม่ชอบตัวกาบประตูของแบรนด์อื่นเนี่ย ก็สามารถเลือกตัวชิ้นเนี้ยของมาซาโตะไปใส่ได้นะคะ เพราะว่าเขาสวยจริงๆ ตรงเนี้ยบีม confirm เลยค่ะ ถัดมาที่ในส่วนของตัวกาบบันไดกันบ้าง กาบบันไดของมาซาโตะชิ้นเนี้ยบีมคุยกับทางพี่เซลล์เขาแล้ว เขาทำดีไซน์เป็นสีดำเนาะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าน้องบีมพี่ไม่ชอบสีดำเลยมันดูมืด สามารถเลือกทำเป็นสีเดียวกับตัวรถได้นะคะ สามารถแจ้งบีมก่อนได้เลย ดีไซน์ของเขาก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนแทบทุกแบรนด์เลยที่จะทำเป็นครอบด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แต่สำหรับมาซาโตะเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะเว้าช่องไฟไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ในการขึ้นลงบันไดเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นลงได้แบบสบายใจหายห่วง เพราะเขาไม่ได้ยื่นออกมา ไม่ได้เป็นชุดแต่งที่ทำตรงเนี้ยพี่ ยื่นออกมาเยอะ คือสอดเท้าหรือว่าการเดินขึ้นรถเนี่ยก็ยังคงสบายอยู่ ในการเดินขึ้นเดินลงอ่ะ พี่ดูเท้าหนูก็จะเหลือประมาณเท่านี้ในการใช้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลในส่วนของการเนี่ยขึ้นลงบันไดตรงนี้ใช้งานได้สะดวกแน่นอน ส่วนด้านหลังก็ไม่ต้องพูดถึง ของมาซาโตะเนี่ย เขากว้างอยู่แล้ว พี่ดู ช่องเนี้ยเหลือเยอะๆเลยในการขึ้นลงชึบ ก็สามารถขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวครอบบันไดของมาซาโตะบอกเลยว่าขึ้นลงสบาย ดีไซน์สามารถเลือกได้ว่าเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ทาดามาที่ด้านหลังของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านหลังพี่ชอบมากนะของแบรนด์มาซาโตะเพราะด้านหลังเขาอ่ะบีมบอกหลายคลิปมากเลยนะคะ ว่าบีมชอบตัวสปอยเลอร์ที่มีการเว้าด้านหลังแบบนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ เพราะว่าถ้าแบรนด์ไหนเนี่ยทำครอบไปเลย และทำให้สปอยเลอร์ด้านบนเนี่ยไม่ชัดเจนหรือไฟส่องสว่างไม่ชัดเจน มันจะทำให้การขับขี่เนี่ยเวลาทัศนวิสัยตอนกลางคืนผู้ขับขี่ด้านหลังเราเนี่ยจะเห็นไม่ชัด บีมบอกอยู่ตลอดว่าถ้าการเว้าแบบนี้มันเห็นชัดเจนแล้วก็สวย ทำดีไซน์พี่เป็นสีดำเงาเหมือนแทบทุกแบรนด์นะ แต่ว่าของ MASATO อ่ะบีมบอกก่อนว่าเขาจะยื่นมาค่อนข้างเยอะกว่าแบรนด์อื่น เพราะว่าถ้าเป็นของตัว Freeform เนี่ยหรือว่าตัวของคาโต้เนี่ยเขาจะไม่ได้ยื่นเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าพี่ๆที่ชอบดีไซน์สปอยเลอร์ที่ยื่นออกมาเยอะนิดนึง ตรงนี้ตอบโจทย์เลยของแบรนด์ MASATO นะคะ มาที่ไฮไลท์สำคัญของเรากันค่ะ ไม่พูดไม่ได้จริงๆ ในส่วนของ MASATO นะพี่เผื่อพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะคะ แบรนด์ MASATO เขาทำคาดเอวมีไฟแล้วนะ แล้วคาดเอวมีไฟพี่ต้องบอกว่าชอบจริงๆ ดีไซน์เขาไม่ได้ทำชิ้นงานที่ใหญ่ยังคงคอนเซปต์เดิมว่า MASATO เป็นคาดเอวที่สวยที่สุดจริงๆค่ะสำหรับบีมนะ ดีไซน์เขาเขาทำแนวตรงนี้พี่ ตัดรับกับตัวด้านล่างได้สวยจริงๆ ไม่พอเขาทำตรงนี้เป็นสีดำใช่ไหมครอบตัวไฟด้านหลังของตัวรถเรา แล้วก็ทำดีไซน์ตรงนี้เป็นว่า mu X Sport นะคะ ยังคงโลโก้ในส่วนของ Isuzu เหมือนเดิม และที่ไฮไลท์สำคัญพี่บอกเลยว่าชอบจริงๆ ของ MASATO นะคะ เวลาเหยียบเบรกไฟด้านหลังตรงนี้เป็นไฟวิ่ง เดี๋ยวบีมลองเหยียบเบรกให้ดูจะได้ให้พี่เห็นชัดๆกันนะคะ ดีไซน์ไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะพี่ เป็นไงบีมบอกเลยว่าสวยจริงๆ ไฟเบรกของตัว MASATO เนี่ยตั้งแต่บีมรีวิวนะบีมชอบอันนี้ เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยหลายท่านนะสอบถามมาว่าคาดเอวเนี่ยเวลาที่เราเหยียบเนี่ยมันมีไฟไหม มันมีมีแล้วเหมือนแบรนด์อื่นยังไง แต่ว่าถ้า MASATO พี่เขาเป็นไฟดีไซน์แบบนี้เลย หวังว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยจะมอง MASATO เป็นทางเลือกนะ เพราะจากที่บีมรีวิวอ่ะบีมชอบจริงๆของ MASATO ตอนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆที่กลัวว่าเขาจะแยงตาไหมถ้าผู้ขับขี่ด้านหลังเห็นเนี่ยไม่ได้แยงตาแน่นอนพี่ดีไซน์ไฟก็จะประมาณนี้เลย เพราะบีมถ่ายคลิปตอนนี้เกือบหนึ่งทุ่มแล้ว ก็ไฟแสงสีเนี่ยบีมจะจัดในส่วนของตัว backdrop เนี่ยให้มันสว่างนิดนึง แต่คันจริงไม่ได้สว่างมากและสวยแน่นอนค่ะ แล้วอีกหนึ่งชิ้นนะคะของ MASATO ที่เป็น Kevlar พี่ก็คือชิ้นนี้เลย คิ้วครอบฝาท้ายค่ะ คิ้วครอบฝาท้ายตรงนี้ทำดีไซน์เป็น Kevlar นะคะ ยังคงคอนเซปต์เดิมที่ MASATO ทำ Kevlar สวยค่ะ มีจัดดีไซน์ชิ้นนี้มาให้ด้วย มีครบทั้งหมดเลย ตัดรับกับตัวป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายแดงไหม ป้ายขาวก็เข้ากันนะคะ ตรงนี้เขาก็ใส่ใจแล้วก็ทำมาให้เพิ่มเติมนะ ถัดมาในส่วนของกันรอยท้ายกันค่ะ กันรอยท้ายยังคงเป็นดีไซน์เดิมนะคะ ของแบรนด์ MASATO ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรืออะไรเพิ่มเติมนะทำดีไซน์ตรงนี้พี่เป็นสีดำแล้วก็มีในส่วนของโครเมียมด้านใน มีปั๊มสกรีนเป็นว่า mu X Sport แล้วก็ by MASATO เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะคะ ก็จะมีแค่ตัวชุดแต่งแต่ว่าชิ้นนี้ยังคงเหมือนเดิมอยู่ชิ้นเดียวนะ โอเคมาที่สุดหล่อไฮไลท์ของเรากันก็คือสเกิร์ตด้านหลังค่ะ สเกิร์ตด้านหลังของ MASATO เนี่ยดีไซน์เขาก็แทบจะเหมือนทุกแบรนด์นะพี่ทำดีไซน์เป็นสีดำเงา แต่ว่าของ MASATO เนี่ยท่อเนี่ยเขาก็จะเป็นท่อหลอกนะคะ ดีไซน์คล้ายๆท่อเหลี่ยมแหละ แต่ว่าทำเป็นยิงยาวนิดนึง ปกติ MASATO เนี่ยทำเป็นท่อคู่ แล้วก็ท่อกลมคู่ ท่อเหลี่ยมคู่ แต่รอบนี้ไม่ทำแบบนั้นแล้วพี่ เขาทำดีไซน์เป็นท่อดีไซน์ตรงแบบนี้ แต่ชิ้นงานเนี้ยจะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมนะคะ ไม่ได้ทำเป็นสีดำ แล้วก็ bumper ด้านหลังเป็นสีเดียวกับกันชนด้านหน้านะคะ ก็ทำออกแบบมาดี เว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ได้แบบชัดเจนเหมือนแบรนด์อื่นเลย คือบีมอาจจะบอกหลายคลิปมากเลยนะคะ ว่าแบรนด์ไหนเนี่ยที่ทำในส่วนของเว้าเซ็นเซอร์ได้ดี เพราะว่าพวกตำแหน่งเซ็นเซอร์พวกนี้มันมีความสำคัญกับการใช้งานของตัวรถลูกค้า ถ้าติดชุดแต่งไปแล้วแล้วเซ็นเซอร์ใช้งานไม่ได้เนี่ยเราจะติดทำไมเนาะพี่เนาะได้ความสวยงามแต่ความสะดวกสบายในการใช้รถเนี่ยหายไป แบบนี้ก็ไม่โอเคเนาะแต่ว่าแบรนด์ MASATO พี่อย่างที่บีมบอกเลยว่าเขาเว้าให้เหมือนกันเลย ตรงนี้สวยงามลงตัวแน่นอนค่ะ ชิ้นสุดท้ายและท้ายสุดกันค่ะสำหรับไฮไลท์ของตัว Kevlar MASATO จัดในส่วนของตัวครอบฝาถังเป็น Kevlar ให้ด้วยพี่ แล้วชิ้นงานพี่ไม่ได้สกรีนคำว่า MU-X นะทำเป็น detail นะพี่เป็นแบบเนี้ย detail แบบนี้เลย คือดูหล่อจริงๆอ่ะมันดูเหมือนเป็นชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งที่มากับตัวรถได้แบบดีจริงๆสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ติดแล้วติดตัวเบ้ามือแบบนี้พี่เป็น Kevlar มันจะแบบ perfect มากๆนะคะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกสำหรับชิ้นนี้ เขาก็มีมาให้เดี๋ยว insert ชัดๆกันให้เห็นเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือชุดแต่งของแบรนด์ MASATO gen ใหม่ล่าสุดของ mu x สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หวังว่าจะถูกใจพี่ๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะพี่ ราคาชุดแต่งเขาเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย นะพี่สำหรับชุดแต่งแบรนด์นี้พี่มีทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้น จัดให้แบบฉ่ำๆ ยี่สิบหก ชิ้น ชิ้นไหนไม่ชอบอยากปรับเปลี่ยนยังไง สอบถามบีมได้เลยค่ะ เดี๋ยวบีมจัดการให้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีมด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจโปรโมชั่นรถ Isuzu ทุกรุ่นนะคะ สามารถโทรหาบีมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม นะคะ เพจ Facebook ของบีมชื่อว่าบีมมี่อีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ยังไงฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจจะติดตั้งตัวชุดแต่งหรือซื้อรถกับบีมนะคะ ก็สอบถามบีมได้เลยค่ะ บีมมีบริการไฟแนนซ์ทุกจังหวัด รวมทั้งโปรโมชั่นดีๆให้กับพี่แน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ